ยัง เดี๋ยวรอก่อน เอายังเอาเลย
ได้ได้ค่ะเดี๋ยว
พี่กันครับ
ไปดู
ครับ
ขอให้พูดถึงความภูมิใจในวันนี้ครับได้รางวัลนะครับ
ครับ ก็สำหรับผมเนี่ยผมภูมิใจมากๆเลยแล้วเป็นรางวัลของครอบครัวอันเนี้ยครอบครัวสร้างสุขนะครับ
ได้
แต่คนที่ควรได้รับรางวัลจริง ๆ ก็คือหมี่เกี๊ยวแล้วก็น้องหมิวนะครับ คือการที่ผมออกไปช่วยเหลือสังคมได้ออกไปทำเพื่อทุกคนได้ ก็คือเวลาที่ทั้งสองคนเนี้ยเขาเป็นผู้สละให้ผมออกไปช่วยทุกคนนะก็เป็นเครื่องเตือนใจทางครอบครัวผมว่าเนี่ยสิ่งที่เขาสละออกไปมันไม่ได้สูญเปล่า นอกจากช่วยคนแล้วก็มีคนเห็นด้วย ก็ขอบคุณทางกรมด้วย ขอบคุณทางกรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แล้วก็ต้องต้องขอขอบคุณท่านอธิบดีแรมรุ้งวรวัฒน์นะครับ ท่านจัดงานดีมากนะครับ ซึ่งงานที่เกิดขึ้นตรงนี้ผมบอกตรงๆนะ ผมไม่เคย มาที่แบบนี้เลย แล้วไม่คิดว่าในกรุงเทพเราจะมีที่ดีขนาดนี้ มาเนี่ยตอนแรกผมคิดเฮ้ยมันเล่นนี่เขาเก็บตังค์หรือเปล่าเครื่องเล่นใหญ่ขนาดเนี้ยไม่ฟรีนะครับ ผมก็เลย อยากจะขอเป็นกระบอกเสียงเชิญชวนแล้วกันนะครับ งานยังมีอยู่ก็สำหรับใครที่ว่างนะครับ ก็มาร่วมงานนี้นะครับ แล้วก็อยากให้ ทุกคนมีเวลากับครอบครัว พาครอบครัวมาเที่ยวมามีความสุขด้วยกันที่นี่นะครับ
ในฐานะที่เราเป็นภรรยาครับที่ดูเบื้องหลังช่วยเหลือเกื้อหนุนกับลูกกับลูกสาวอะครับเรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ อ่าจริงๆก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวพี่กันนะคะแล้วก็ต้องบอกตามตรงว่าอ่าตั้งแต่พี่กันทำเคสเนี่ยก็เราก็รู้สึกว่าสงสารลูกเหมือนกันก็รู้สึกว่าลูกก็เสียสละอะไรไปหลายๆอย่างเหมือนกันเพราะอย่างทุกวันนี้พอเขาเริ่มโตขึ้นนะคะตอนแรกพี่กันบอกว่าถ้าลูกโตเราอาจจะเพลาๆงานสังคมแต่พอมันกลายเป็นว่ายิ่งนานวันยิ่งนานวันมันยิ่งเหมือนเคสมันเยอะขึ้นเราก็อาจจะไม่ได้มีเวลาในส่วนของลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยอาจจะมีบางเวลาที่เขาต้องการพ่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็งงเขาก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามจะอธิบายให้เขาเข้าใจอย่างวันเนี้ยก็เหมือนอธิบายกับเขาเหมือนกันว่ามันเป็นรางวัลเหมือนที่ทุกคนแบบขอบคุณเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามบอกเขาว่าแบบเอฟซี
ชอบไหมคะ อ๋อ
ทุกคนแบบรักเขาแล้วก็เหมือนก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เอ็นดูครอบครัวเราค่ะแล้วก็ดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆสำหรับรางวัลนี้ค่ะ
อยากให้เชิญชวน ผู้ปกครองหรือว่าครอบครัวมา
นี่สีอะไรคะ
ร่วมงานวันนี้นิดนึงครับ
มีสีอะไรบ้าง
อ๋อ ถ้าเกิดว่าสำหรับผู้ปกครองคนไหนเนี่ยที่มีลูกเล็กจริงๆเด็กเด็กเล็กหรือเด็กโตเนี่ยมาที่นี่ก็คือเรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ
บายบายพี่ก่อนบายบายพี่ก่อนพี่ก็มอง
มีกิจกรรมของเด็กนะที่เด็กชอบเนี่ยทุกอย่างเลยนะคะ ก็เวลาของครอบครัวเนี่ยถือว่าเป็นเวลาสำคัญนะคะหมิวรู้สึกว่าเวลาสักนิดสักหน่อยนะคะ ถ้าเรามีโอกาสเนี่ยก็สละให้กับครอบครัวให้กับลูกเถอะค่ะ
เดี๋ยวดูสีอะไรนะ
เพราะว่ามันสำคัญกับเด็กมากจริงๆ แล้วเวลาตรงเนี้ยมันก็จะมีคุณค่ามากเมื่อเขาโตไปนะคะแล้วเขาก็ได้รับรู้ถึงความรักและความอบอุ่นที่พ่อกับแม่มีให้ค่ะ
เดี๋ยวมีเกี๊ยวบอกป๊าป๊าหน่อยว่า
โอเค ขอบพระคุณมาก